ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเว้าเรื่องดินฟ้าอากาศ แล้วก็เรื่องการรักษาตัวจักหน่อยครับ สำหรับซุมื้อนี้ก็เป็นเข้าหน้าฝนเด้อครับ หน้าฝน สำหรับบ้านใดมีหญ้าหลายก็ให้ระวังยุงลายครับ เพราะว่าช่วงนี้ยุงลายหลาย มีลูกเล็กเด็กแดง มีเด็กเล็กเด็กน้อยก็ให้ระวังเรื่องยุงครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ไข้เลือดออกได้ ก็สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ห้วยหนองคลองบึงหรือใกล้ที่ลาดชันเชิงเขา สำหรับช่วงนี้ก็ถึงวันที่ 20 แล้วครับ อาจจะมีพายุฝน ลมแรงหรือฝนตกหนัก การใช้รถใช้ถนนก็พากันให้ระมัดระวังนะครับเด้อ เพราะว่าอุบัติเหตุก็เห็นเกิดหลายหม่อง หลายที่ แล้วก็น้ำท่วม ไหล่ถนนอาจจะบ่เห็นร่องระบายน้ำ บ่เห็นหลุม ก็ค่อยไปค่อยมา ที่สำคัญก็คือ ดึกดื่นกลางคืนก็บ่ควรออกจากบ้าน ถ้าช่วงใดมีฝนตก มื้อใดมีฝนตกหนักๆ ก็ควรจะอยู่บ้านครับ กลางค่ำกลางคืนครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายรายงานว่าช่วงนี้ก็ฝนฟ้าหลายสถานที่ หลายจังหวัด หลายอำเภอ หลายหมู่บ้าน ถนนหนทาง เวลาฝนตกลงมาก็เฮ็ดให้เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระครับ ที่สำคัญการใช้รถใช้ถนนนะครับ ระวังอีหลีอีหลอ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันบ่คุ้มครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหน้าฝนก็ให้ระวังบุตรหลาน เพราะว่าเกี่ยวกับยุง ยุงหลาย ยุงลาย กางมุ้งนอน ก็ดูแลบุตรหลาน เพราะอาจจะเฮ็ดให้เกิดไข้เลือดออกครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกกล่าวเล่าสิบ หรือมาทักทายครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีกินดี มีโชคและโรคปลอดภัย ถืกรางวัลใหญ่ๆ กันทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้วันที่ 16 สิงหา มีวาสนากันสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ